ครับ เดี๋ยววันนี้จะมาขัดเงา พระนะครับ ซึ่งยาขัดผมใช้2สีครับ มียาขัดสีน้ำตาลกับ สีแดง เริ่มแรกผมใช้ยาขัด สีน้ำตาลก่อนนะครับ ยาขัดสีน้ำตาล คุณสมบัติเขาลบรอยขนแมวอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็จะตามด้วยยาขัดสีแดงเพื่อยาเป็นยาขัดเงาครับ เดี๋ยวส่วนวิธีการขัดของผมนะครับ เริ่มแรกเดี๋ยวตีผ้าก่อนนะครับ ใช้เศษอคริลิกครับ ตีผ้า แล้วก็ทายาเข้าไปครับ ส่วนวิธีการเริ่มขัดของผม ผมจะขัดตอน ห่วงก่อนนะครับ เอียงเข้าซอกนะครับ ตามเหลี่ยมของผ้า ประมาณนี้นะครับ สี่มุมเลยนะครับ จากนั้นเราก็ไล่ ขัดตามขอบนะครับ จากนั้นเติมยาบ่อยๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆขัดตามซอกก่อนนะครับ จากนั้นก็แทงตามจั่วนะครับ ขัดแทงตามจั่วนะครับ รอยขนแมวรอยตะไบรอย กระดาษทรายเราจะหายไปเลยนะครับ ยาขัด น้ำตาลนี่ดีมากนะครับ จากนั้นเราก็ลูบ ขัดลูบเลยครับผ่านๆก็ได้ครับ เพราะว่า เขาจะลบรอยขนแมวให้เราอย่างดี เห็นไหมครับ เติมยาอีกครับ ถ้าไม่ออก ไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ กด แค่นี้ครับ องค์นี้เหมือนกันครับ ขัดตามซอกก่อนครับ ซอกห่วงสี่ด้าน ก็ลูบตามเหลี่ยมของ เน้นตามซอกก่อนนะครับ เพราะว่า ส่วนมากจะมีปัญหาขัดตอนตามซอกครับ ขัดไม่ค่อยออกอะไรมั่งครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็ ลบ รอยตามขอบ พระที่เราเน้นนะครับ ตะไบไว้ อย่างนี้ครับ เหมือนเดิมครับ ขัดตามซอกครับ ไม่ต้องออกแรงมากนะครับ เดี๋ยวพระจะหลุดมือนะครับ ขยันเติมยาบ่อยๆเอาครับ เติมยาขัดบ่อยๆเอา ประมาณนี้ครับแล้วก็ขยันเติมยาบ่อยๆเน้นตามซอกไว้ก่อนครับ ไม่ต้องออกแรงมากครับออกแรงมากเดี๋ยว ถ้าเกิด จี้นานๆ เขาจะกินเนื้อ กรอบพระเราไปด้วยนะครับ กรอบ กินเนื้ออคริลิกไปด้วย นี่ครับ รอยขนแมวที่เราตะไบหรือ ขัดกระดาษทรายหายไปจากนั้นเราก็เปลี่ยนผ้า เพื่อที่จะขัดยาแดงยาขัดเงานะครับ ใช้ผ้าสองผืนแยกกันนะครับ นี่ครับผ้าใหญ่ เหมือนเดิมครับตีผ้าก่อนครับ ก็เติมยาแดงครับ เติมเยอะๆยิ่งดีนะครับยาขัดเงา ขัดเหมือนเราขัดยาน้ำตาลครับ ขัดรูปผ่านๆก็พอนะครับ เห็นไหมครับ ยาแดงนี่ขัดเงามากเลยนะครับไม่ต้องออกแรงมากแล้วก็ ล้างออกง่ายด้วยนะครับ ตามซอกเหมือนเดิมเลยครับ เติมยาบ่อยๆเอาครับ ไม่ต้องกดแรงมากนะครับ แค่เราขยันเติมยาบ่อยๆ งานเราก็เงาได้ครับ นี่ก็ ขัด ตามเหลี่ยม ก่อนจะเสร็จเราก็ ลูบ หน้ากระจกหน่อยครับ แค่นี้ครับเดี๋ยวเราก็เอาไปแช่น้ำ แฟบน้ำ เพื่อจะรอทำความสะอาดต่อไป ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ขัดเหมือนเราขัดยาน้ำตาลเลยครับ ขัดตามซอกก่อนครับสี่มุมของห่วง เติมยาบ่อยๆนะครับ ยิ่งอยากเงายิ่งต้องเติมยาบ่อยๆครับ เน้นตรงซอกก่อนนะครับ ยิ่งเติมยาบ่อยๆยิ่งเงานะครับ เห็นไหมครับ ไม่ต้องออกแรงมากนะครับ ขัดผ่านไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ต้องออกแรงมาก สองด้านเลยครับ เช่นเดิมครับก่อนเสร็จเราก็ ขัดหน้ากระจกด้วยครับ แช่น้ำแฟบไว้ครับ เหมือนเดิมนะครับ ขัดตามซอกห่วงก่อนนะครับอย่างแรกเลย เน้นย้ำเลยครับยิ่งอยากเงาต้องเติมยาบ่อยๆครับอย่า เติมครั้งเดียวแล้วขัดไปเลยนะครับเพราะว่า ผ้าขัดเรา จะกินชิ้นงานนะครับ ยาขัดมีหลายประเภทนะครับ แล้วแต่ความสะดวกหรือความ ถนัดของช่างแต่ละคน ส่วนตัวผมถนัด ยาน้ำตาลกับ ยาแดงครับ ก่อนเสร็จ ขัดหน้ากระจกด้วยครับ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วครับ แล้วเราก็แช่น้ำแฟบไว้